ถ้าคุณชอบฟังเรื่องผี เรื่องลี้ลับ เรื่องหลอนๆ ไม่ควรพลาดกับเรื่องนี้ครับ คลิปนี้ขอขอบคุณ เฟลมแฮโทนิก ลดผมร่วง ผมบาง เจ้าของเดียวกันกับเฟิร์มเซรั่ม ถ้าสนใจ add ไลน์ แอดเฟิร์ม ไปหลอนกันครับ สวัสดีครับพี่ออฟครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า พี่ออฟขอบคุณมากนะขอบคุณมากนะ
สวัสดีครับพี่นัท ยินดีค่ะ
ครับ เอ่อ สอบถามก่อนวันนี้พี่ออฟอยู่ไหนเอ่ย
ตอนนี้อยู่บ้านค่ะ
อยู่บ้านนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ไปถ่ายรายการที่ไหนใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ เราไปถ่ายมาแล้วเมื่อวันอังคารค่ะ
อ่า วันนี้หนึ่งเรื่องในคืนเผาผี ตั้งชื่อเรื่องว่าเกมลุ้นตาย
ค่ะ โอ้ใช่
เออพี่ออฟมันเป็นยังไงอ่ะ
ซึ่งเป็น ซึ่งเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งเคสค่ะที่ทางรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีเนี่ยก็ได้ไปช่วยมาเหมือนกันเมื่อ
ครับ
อ่า เมื่อไม่กี่ไม่กี่ อี พี ที่ผ่านมานี่เอง
อืม
น่าเป็น อี พี ที่สองแปดเจ็ดค่ะ
ครับ
อืม ชื่อชื่อเรื่องอะไรจุดจำไม่ได้แล้ว แต่ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับสถานที่สถานที่หนึ่งค่ะซึ่งซึ่งคนที่นั่นนะคะหมายถึงว่าเจ้าของเคสเนี่ยเขามาทำเป็นร้านสักร้านสักลายอะค่ะแทททู
ครับ อา
เนาะแล้วตั้งแต่นั้นมาชีวิตเขาก็เริ่มตกไปเรื่อยๆ
เออ
คือเขาเขาได้รางวัลเยอะมากนะคะเขาได้รางวัลระดับโลกระดับอะไรของเขาเยอะมากในลายสักสวยๆของเขาคือมีป้ายประกาศแบบจริงจังมาก
ครับ
แต่ว่าไม่มีคนเข้า
อืม
เออแล้วเขาก็เหมือนชีวิตเขาก็ตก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 ไปเรื่อยๆเพราะมันไม่มีรายได้ไม่มีนู่นนี่นั่นประกอบกับว่าภรรยาเขากำลังตั้งท้อง
ครับ
ซึ่งเขาก็เครียดหนักเลยทีนี้ว่าจะยังไงดีบ้านก็ไม่อะไรยังไงสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็ปรากฏว่าพอเราไปที่สถานที่สถานที่นั้นนะคะมันเป็นสถานที่ที่มันเคยใช้เป็นห้องอ่ะเป็นเป็นร้านแล้วกันเนาะเป็นสถานคาราโอเกะ
ครับ
กับอาบอบนวดมาก่อนเงี้ยค่ะ
อืม ๆ
ซึ่งแต่ละชั้นมันก็จะมีแบบเป็นห้องเล็กๆเนาะซอยเป็นห้องเล็กๆเนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วก็ชั้นบนสุดอ่ะมันจะเป็นห้องโถงกว้างๆห้องโถงใหญ่
ครับ
ค่ะเหมือนเป็นเหมือนเป็นหอประชุมเป็นศูนย์ประชุมห้องประชุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ซึ่งตอนแรกอะออกก็ไม่รู้ว่ามันเป็นห้องคาราโอเกะก็ออกก็คิดว่าอ๋อเขาคงดีไซน์ว่าข้างบนก็คงเก็บของนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่พี่เขาบอกว่าเขาไม่เคยขึ้นมาเลยนะสองชั้นข้างบนเนี่ยเขาเคยอยู่แต่สองชั้นข้างล่าง
เออ เออ
เราก็เอาเอาแล้วถ้าไม่เคยขึ้นมาเลยเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีคนอยู่แทนแน่นอน
ครับ
ก็เราก็ดำเนินเรื่องไปเรื่อยๆค่ะเริ่มจากข้างหน้าบ้านก่อนเลยที่เจอเนี่ยชั้นหนึ่งก็จะเป็นวันเอาไปเจอดวงวิญญาณของดวงวิญญาณดวงวิญญาณหนึ่งเนาะที่เป็นแบบเขาเขาเหมือนเขาพิการนะคะ
อ้อๆ
เหมือนเขาพิการแบบเดินไม่ได้แล้วคือเขาต้องใช้วิธีคลานกับ
โอ้โฮ
พื้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งอันนั้นอ่ะมันเป็นภาพที่น่ากลัวมากคือเหมือนกับวิญญาณแบบคลานตามพื้นแล้วก็แบบเหมือนจ้องอาฆาตเจ้าของบ้านที่เป็นผู้ชายอะค่ะ
เออๆ
อยู่ตลอดเวลา
อ้อ
ซึ่งเราก็ถามเขาว่าทำไมทำไมต้องทำอะไรกันขนาดนั้นเขาก็บอกว่า ก็นี่แหละมันเคยทำกูไว้
ครับ
ประมาณนั้น
ครับ
พอเสร็จพูดประมาณนี้แล้วก็แบบมันเคยทำกูไว้คำนี้เป็น keyword ของเจ้ากรรมนายเวร
อืม
เราก็เอาละอันนี้คือเจ้ากรรมนายเวรแน่นอนเราก็ถามต่อว่า แล้วไปทำกันยังไงไปเจอมาเมื่อไหร่ไปอะไรยังไงเขาก็บอกว่า เขามาพร้อมกระถางต้นไม้ อ่าไม่ใช่กระถางต้นไม้ค่ะมันเป็นเสาหิน
อ้อ
ซึ่งเป็นเสาหินที่เขาไปซื้อมาจากจังหวัดทางเหนือหนูจำไม่ได้แล้วว่าเป็นจังหวัดอะไร
ครับ
ซึ่งก็ทักไปตรงมากเขาก็บอกว่าใช่คือจริงๆไอ้เสาคู่นี้มันไม่ควรไปอยู่ตรงนั้นเลย แต่ว่าเขาก็เห็นแล้วเขาก็ถูกใจแล้วเขาก็ซื้อมาเลย
อืม
อืมพอมาอยู่ปุ๊บ ที่มันเด็ดกว่านั้นก็คือกล้องวงจรปิดค่ะ เขาบอกว่ามีคืนหนึ่งที่พี่เจ้าของเคสที่เป็นผู้ชายเนี่ยค่ะเขาบอกว่ามาวันนี้กูจะดู ว่ามันเป็นอะไรเกิดขึ้นว่าอะไรมันมาหลอกมาอะไรเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ้อ
เขาก็ติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้แต่ทีเนี้ยคือ ถ้าเป็นใต้โซฟาหรือว่าใต้เก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปกติแล้วมันจะมีแค่เงาที่เป็นสีเทาใช่ไหมคะถ้าเป็นกล้องวงจรปิดที่เป็นอินฟราเรดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ้อ ๆ
แต่วันนั้นนะคะเขาบอกว่า อ่าคลิปที่เป็นกล้องวงจรปิดอันนั้นอะ ใต้โซฟามันเป็นรูปร่างลักษณะเหมือนคน เหมือนคนที่คลานออกมาจากโซฟาทีละนิดทีละนิดทีละนิด
โอ้โฮ ครับ ครับ
แล้วก็คลานจาก ทางซ้ายอะทางซ้ายของตัวบ้านนะคะที่เป็นบันไดห้องครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ออกมาเรื่อยๆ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  แล้วทีนี้คือเขาเห็นกันทั้งพี่ผู้ชายแล้วก็พี่ผู้หญิงเขาก็เลยแบบเฮ้ยมันไม่ไหวแล้วมันแบบมันชัดไปคือมันเห็นเป็นรูปคนเลยเป็นรูปคนแล้วก็มีผมยาวแล้วก็แบบคลานท่าเดียวกับที่ออฟบอกเลย
โอ้
ออฟก็บอกว่า เออมัน advance มากนะเพราะว่ามันเป็นผีที่แบบ พิกลพิการแล้วคือมันน่ากลัวมันมันดูแบบดำทั้งตัวแล้วมันก็ขู่อาฆาตอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อันนี้คือตัวแรกที่เจอ
อืม
ต่อมาค่ะพอขึ้นไปชั้นชั้นที่สองเนี่ยยังไม่มีอะไรเพราะชั้นที่สองก็เป็นที่เขาใช้ชีวิตกันอยู่ปัจจุบันก็อาจจะมีบ้างประปรายแต่ว่าพอพลังงานชีวิตมันมีอยู่อย่างเงี้ยค่ะพวกนี้เขาอาจจะไม่อยู่ค่ะจะหลบไป แต่ ชั้นต่อไปคือชั้นสาม ชั้นสามเนี่ยเป็นชั้นที่เขาไม่ค่อยได้ใช้งานแทบจะไม่ได้ขึ้นมาเลยดีกว่า
ครับ
คือชั้นสามเนี่ยค่ะ ป๊อปขึ้นไปเจอกับผีผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
ซึ่งเป็นผีผู้หญิงที่ตอนแรกก็ดูเหมือนจะดุดูเหมือนจะร้ายแต่ สิ่งที่เขาสอนนะอ๊อฟกลับรู้สึกว่า เออมันใช่ แค่เขาสอนคนไม่เป็น
ครับ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าเขาสอนให้คนมีสติ
เออ
แต่เป็นการสอนที่แปลกออกไปเช่น พี่ผู้ชายก็บอกว่า ก็คือเถียงกันสักพักอะค่ะว่า รู้ไหมว่ากูเคยทำอะไรมาทำนู่นทำนี่ทำบุญทำนั้นทำนั้นทำนั้นที่เขาก็พูดออกไปเนาะแต่ผีผู้หญิงคนนั้นนะเขาก็ตอบกลับมาว่ามึงทำจริงเหรอ ใจมึงทำหรือเปล่า ใจมึงไม่ได้ทำหรอกไหนมึงมาลองสวดมนต์สิ เท่านั้นแหละพี่บอกกูสวดนะเออเหมือนเถียงกันโต้ตอบกันอยู่สักพักหนึ่งอะค่ะ
เออ เดี๋ยวนะ ๆ หมายความว่าตอนนั้นพี่ออฟเป็นคนกลางถูกไหม?
ใช่เป็นเหมือนกระบอกเสียงเหมือนเราเป็นเหมือนเราเป็นล่ามภาษามือไงค่ะฟังจากคนนี้มาเราก็แปลจากคนนี้ฟังจากคนนี้ไปแล้วก็ให้คนโน้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา ครับ อือ ๆ ๆ
มันมันก็แบบโอ้โห ไฟกันน่าดูเลย
ครับ
แล้วก็แบบแต่ละคำที่เขาแบบพี่ แต่ละคำที่พี่ผู้ชายเขาพูดออกมาเนี่ยมันก็เป็นคำที่ค่อนข้างแรง แล้วก็ พอผีผู้หญิงเขาตอบกลับมันก็เลยค่อนข้างแรงทีนี้มันก็เลยดูเหมือนกลายเป็นการปะทะคารมระหว่างออฟกับเจ้าของเคส
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่หนูเป็นคนแปลสารเฉยๆใช่แล้วพอเสร็จแล้วค่ะสิ่งที่เขาสอนก็คือเป็นเป็นวิธีการที่แปลกมากซึ่งทุกคนตอนนั้นก็ยังไม่เก็ตเพิ่งมาเก็ตตอนจบรายการแล้วในสิ่งที่ผีผู้หญิงคนนั้นสอน
อา ๆ ๆ ๆ
ก็คือเขาสอนให้มีสติ แต่การสอนให้มีสติของเขาเนี่ยคือ เขาบอกว่าให้พี่ผู้ชายเนี่ยลองสวดมนต์มาบทนี้สิที่มึงบอกว่ามึงท่องได้อะลองสวดอะไรหนึ่งบท
ครับ อา
พี่ชายก็บอกเออมาได้กูท่องบทอ่าอะไรนะ บทของชื่อเลยนะบทของหลวงปู่โตอะค่ะ
เอ่
ชินบัญชร
อ ชินบัญชรครับ
อ่าพี่เขาก็ ท่องเลยชยาสนากตาพุทธาเดินไล่ไปจนจบ พอจบปุ๊บ ผีผู้หญิงบอกว่ามึงแปลสิ
อุ๊ย
ทุกคนก็แบบ อะไรจะมาแปลอะไรอีก เอาละแล้วก็เริ่มแบบมึงไม่รู้เรื่องเนี่ยมึงเริ่มผ่านแล้วพอเขาให้สวดปุ๊บสวดได้ปุ๊บมึงเอาคำแปลมาอีกเลยเนี่ย
อืม อืม
แต่ตอนนั้นเราก็คิดอยู่ว่า เอาคำแปลทำไมวะ
อา
แต่มันก็มันก็ไม่รู้ตอนนั้นคือเหมือนกับ ด้วยประสบการณ์ด้วยอะไรเราหลายๆอย่างอะไรนะฮะ ตอนนั้นเราก็คิดนะว่าแบบ คุณเอาคำแปลมาทำไมชินบัญชรแล้วชินบัญชรมีคำแปลไหมยังไงไม่รู้แหละแต่ว่า พี่เจก็เลยย้อนถามกลับไปว่า แล้วมึงให้เขาแปลมึงรู้เปล่าว่าแปลว่าอะไร
เออ
พี่อาเชื่อป่ะคะว่าเขาแปลได้ทุกบรรทัดของชินบัญชร
จริงสิ ผีเนี่ยนะ
ใช่
เฮ้ย
หนูแบบยืนตาค้างอันนี้อ้าปากค้างของจริงนะ
เออ ๆ
คือเขาแปลได้ทุกบรรทัดของชินบัญชรซึ่งพอแปลออกมาแล้วหนูถึงรู้ว่าหลวงปู่โตต้องการสื่ออะไรในบทชินบัญชรนั้น
ครับ
คือจริงๆมันไม่ใช่บทกันผีเลยค่ะมันเป็นบทการให้กำลังใจในการใช้ชีวิตว่าเราควรฝ่าฟันไปด้วยยังไงอะไรยังไงแค่นั้นเลยค่ะ
เออ
ซึ่งเราไม่เคยเข้าใจกับบทนี้มาตลอดเลยจนกระทั่งวันนั้นถึงแบบ เฮ้ย นี่คือคำแปลของชินบัญชรซึ่งมันแบบดูดีมาก เป็นคำแปลที่พออ่านคำแปลแล้วแบบเข้าใจแล้วทำไมชินบัญชรถึงใช้กันผีทำไมคนถึงเชื่อว่ากันผีได้อะไรเงี้ยค่ะ
ครับครับ
เข้าใจเข้าใจวันนั้นเลยพอเสร็จแล้วก็แบบไม่คุยด้วยแหละไม่คุยด้วยแหละตอนนั้นเรายังไม่เก็ตเราเพิ่งมาเก็ตตอนจบรายการเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย มันจะเป็นขมวดของคำตอบของเรื่องทั้งหมดในวันนั้น
อืม
ค่ะพอเสร็จแล้วผ่านชั้นสามไปตอนนี้ออฟก็เริ่มแบบไม่เอาละงอนไม่ขึ้น ไม่ขึ้นไม่อะไรคือกลัวมากเพราะว่ามันจะปะทะอยู่ตลอดเวลาในในชั้นสี่นะคะมันเป็นแรงปะทะที่เรารับมาได้ตลอดเวลาตั้งแต่อยู่ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามเรารู้อยู่ว่า
ครับ
ชั้นสี่เนี่ยมันมี พอชั้นสี่มันมีปุ๊บเนี่ยพอเรารู้ปั๊บเราก็ ใจดีสู้เสือเนาะเรามาทำรายการแล้วเราก็ต้องให้ได้แบบคำตอบที่แบบถูกต้องแล้วก็แม่นยำที่สุดเลยเนี่ยค่ะการแบบผิดพลาดอีกรอบนึง
อืมๆ
ก็ กำลังจะก้าวขึ้นไปชั้นสี่ แต่มันมีภาพตัดมาก่อน เป็นภาพภาพหนึ่งค่ะเป็นภาพที่ ค่อนข้างน่ากลัวสำหรับออฟออฟไม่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 รู้จักการละเล่นแบบนี้ เขาชื่อว่าการละเล่น Russian Roulette
อา
อ่าเป็น Russian Roulette ที่ ที่ตอนนั้นที่ออฟเห็นนะคะเป็นภาพของผู้ชายทั้งหมดหกคน นั่งล้อมวงกันอยู่บนโต๊ะซึ่งมีปาร์ตี้กันมีกินมีดื่มสุรามีกินข้าวมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีผู้หญิงมีร้องเพลงอะไรอย่างนี้
ครับ
ก็เหมือนห้องคาราโอเกะห้องนึงอย่างเงี้ยค่ะซึ่งวันนั้นนะก็มีอันนี้เป็นคดีความด้วยนะคะเป็นคดีความเมื่อเมื่อหลายปีมาแล้วของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตอนนั้น
ครับ
อ่าเป็นคดีความที่ เป็นชายที่สอบติดในสิบตำรวจไปเลี้ยงฉลองค่ะแล้วมีเกิดเหตุยิงกันเกิดขึ้นที่คาราโอเกะแห่งนั้น
อา
ปรากฏว่าชายที่สอบติดในรัฐอาในสิบตำรวจเนี่ยเสียชีวิต
อืม อืม
ก็เลยเป็นคดีความขึ้นมาตอนนั้น
ครับ
แต่ว่าตอนนั้นข่าวที่ออกมาก็คือเป็นการก่อเหตุยิงกันใช่ไหมฮะเหมือนกับการทะเลาะวิวาทหรืออะไรเงี้ยแต่ภาพที่เราเห็นนะมันไม่ใช่มันเป็นแบบ มันคือการละเล่นที่เขาตกลงกันเองว่าเนี่ยเรามาเล่นอันนี้กันเถอะด้วยความคึกคะนองเนาะพอมีปาร์ตี้มีอะไรเข้ามามีเหล้ามีแอลกอฮอล์มันก็แบบสติสัมปชัญญะมันก็ขาดไป ทีนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือเขาวางปืนกระบอกหนึ่งค่ะ ปลดปลดไอ้กลมๆตรงกลางอะลูกโม่อะค่ะ
อืม
ทิ้งแล้วก็มีกระสุนเรียงวางเรียงไว้หกหกนัด พอเสร็จแล้วเขาก็ กลับมานัดเดียว แล้วก็ ใส่ลงไปในช่องของตัวลูกโม่อะค่ะ
อืม
แล้วก็ทำการหมุนลูกโม่ปิดปิดปึ๊บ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 อะไรของเขาประมาณนี้ครับพอเสร็จแล้วเขาก็เท่ากับว่าในปืนนะนะคะมันจะมีกระสุนแค่นัดเดียว แล้วเขาก็เริ่มวิธีการเล่นของเขาก็คือเริ่มจากคนที่หนึ่งยื่นปืนให้ ให้ตบลูกโม่หนึ่งสองสามแล้วก็จ่อที่หัวตัวเองแล้วกดไกปืน
อื้อฮือ
ซึ่งหมายความว่าถ้าคนโดนก็คือเกม
ครับ
แต่ว่าการเอาชีวิตคนมาเล่นเป็นเกมแบบนี้มัน มันดู มันดูไร้ซึ่งสติมากๆพี่นัทนึกออกปะคะ
เอ อ ๆ ๆ
มันคือแบบกับงานมงคลซึ่ง เรามาเลี้ยงฉลองเพื่อนที่สอบได้ในสิบตำรวจอะ เรายังมาเล่นอะไรแบบนี้กันอยู่อีกหรออะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นหนูรู้สึกแบบ เฮ้ยมันจริงเหรอ มันยังไม่หมดแค่นั้นค่ะเขาก็ส่งภาพมาต่อเลยว่าอยากรู้ใช่ไหมว่ามันจริงเหรอ ก็มาถึงภาพผู้ชายคนหนึ่งค่ะเป็นผู้ชายสูงโปร่ง แล้วก็ เป็นคนพูดพูดเก่งอ่ะเป็นคนแบบมีอัธยาศัยก็ก็จะมีแบบผู้หญิงมาแบบก็จะก็จะกับเขาอยู่อะไรแบบเนี้ย เขารับปืนจากเพื่อนอีกคนนึงมา แล้วเขาก็นับเหมือนกันค่ะหมุนลูกโม่หนึ่งสองสาม จ่อที่ขมับซ้าย
อื้อฮือ
แล้วก็เหนี่ยวไกเรียบร้อยค่ะ นั่นคือเจ้าของงานที่สอบได้นายสิบตำรวจในในคืนวันนั้น
ครับ
และ ที่มันแบบสลดใจกว่านั้นนะพี่นัทก็คือ ไม่มีใครอุ้มเขาลงมาเพื่อนที่เล่นด้วยกันอีกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกคนอะไรของเขาที่นั่งล้อมวงกันจับปืนอยู่เนี่ยค่ะ ไม่มีใครดูแลเขาไม่มีใครอุ้มเขาลงมาจากชั้นสี่ แต่คนที่อุ้มเขาลงมาจากชั้นสี่ก็คือ พี่ผู้หญิงเจ้าของร้านกับน้องผู้หญิง แล้วก็มีเพื่อนของเพื่อนอีกทีหนึ่งที่ตามเขาลงมาอุ้มลงมาแล้วสิ่งที่เห็นก็คือเหมือนเขามาหมดสติล้มพับจากตอนชั้นสอง
อืม
ที่เป็นเสียงตึ้งเนี่ยมันเหตุที่มาว่าทำไมชั้นสองเนี่ยพี่ผู้หญิงที่เจ้าของเคสที่เป็นที่เขานอนอยู่อะถึงได้ยินเสียงตึ้งตึ้งตึ้งอยู่ตลอดเวลา
ครับ
หรือว่าบางทีได้ยินเสียงกระแทกบันไดแรงๆอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเขามาแบบหมดสติเป็นลมล้มพับอยู่ชั้นสองอะค่ะใส่ราวบันได
อืม
เพราะว่าเท่ากับว่าการกระทำแบบนี้ค่ะมันเหมือนการทำอัตวินิบากกรรมนึกออกไหมคะ
ครับ
เพราะมันคือการฆ่าตัวตาย
อืม
เพราะฉะนั้นทุกคืนเวลานั้นเขาก็ต้องมายิงตัวเอง เหมือนเดิมทุกคืน
ครับ
มันก็เป็นเหตุที่มาว่าทำไมถึงได้ยินเสียงแบบนี้ทุกคืน
เออ
อืมซึ่งทุกอย่างมันการันตีโดยข้างๆค่ะร้านข้างๆของของของเจ้าของเคสเนี่ยค่ะ เขายังคงสภาพความเป็นร้านคาราโอเกะอยู่ เขาก็เลยบอกว่าอ๋อแต่ก่อนมันมีสองคูหา แล้วก็เขาเนี่ยแหละเป็นเจ้าของที่นี่เองแล้วเขาก็ปิดไปฝั่งหนึ่งเพราะมันมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นอะไรเงี้ยแหละเขาก็ไม่อยากอยู่เขาก็เลยเหลือแค่คูหาเดียว
อืม ครับ
ซึ่งพี่เจ้าของเคสเนี่ยเขาก็เลยแบบเฮ้ยแต่ทำเลมันดีนะ มันเป็นย่านแบบ ย่านย่านสีเทาย่านแบบสถานบันเทิงอะไรของอยุธยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยมาเช่าเปิด แต่ว่า เหตุการณ์จะไม่ไม่ซีเรียสเลยเขาจะไม่ซีเรียสกับการใช้ชีวิตเลยถ้าเขาไม่มีลูกน้อยในท้องคนหนึ่งซึ่งเขาก็มองว่า เฮ้ยถ้ามันมีเรื่องราวใหญ่โตมากมายขนาดเนี้ยแล้วลูกที่เกิดออกมามันต้องอยู่ในแหล่งแบบนี้ด้วยต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยแล้วเงินก็ยังไม่มี support ลูกเนี้ย
ครับ
เขาจะใช้ชีวิตกันอยู่ยังไง เขาก็จะตามให้รายการไปซึ่งเราก็ไปบอกว่าเนี่ยมันมีแบบนี้ชั้นหนึ่งมีแบบนี้ชั้นสองมีแบบนี้ชั้นสามมีแบบนี้ชั้นสี่มีแบบนี้ และด้วยสภาพแวดล้อมอะไรหลายๆอย่าง มันไม่เหมาะกับการดูแลเด็กที่จะเกิดมา
อืม
ซึ่งเด็กคนนี้ เกิดมาจากที่สูงเขาอ่าเกิดมาจากที่สูงของหนูก็คือเหมือน คุณยายเขาไปขอมา
ครับ
คือเหมือนกับจริงๆแล้วเจ้าของเคสที่เป็นผู้หญิงนะคะมีลูกยากมาก คือยังไงก็ไม่มีอ่ะแต่ว่าพอพอพอมาอยู่กับพี่ที่เป็นเจ้าของเคสผู้ชายเนี่ยที่เป็นเจ้าของร้านสักเนี่ยค่ะ ครั้งเดียวเรียบร้อยเลยติดลูกเลย
ครับ
เออซึ่งมันก็น่าแปลกใจแต่ทีคือเรามองเข้าไปดูเขาอะค่ะ เห็นเลยว่าอ๋อเขามาจากที่สูงนะเด็กคนนี้เป็นคนดีถ้าเลี้ยงดีๆก็คือแบบดูแลพ่อแม่ได้สบาย
อืม
เรารู้แค่นี้
ครับ
เราก็บอกเขาไป แต่ประเด็นก็คือ ตอนที่บอกเขาบอกเจ้าของเคสอยู่อะค่ะ มันมีภาพภาพหนึ่งซึ่งมันแบบรู้สึกสะเทือนใจมาก มันเป็นภาพเหมือนเสียงตามสายอะค่ะมีเสียงตามสายขึ้นมาก่อนว่าถ้าไม่ย้ายมึงดูไว้นะ
อื้อฮือ
แต่เป็นเสียงผู้ชายแบบเสียงผู้ชายแบบกังวานกังวานนะคะแล้วพูดว่าถ้ามึงไม่ย้ายมึงดูไว้นะ
ครับ
แล้วก็เป็นภาพทุบเข้ามาว่า วันหนึ่งค่ะ คุณพ่อ กลับเข้ามา จากที่ไหนไม่รู้แหละจะเมาหรืออะไรมาไม่รู้ละ
ครับ
แล้วก็แบบด้วยชีวิตที่มันตกต่ำลงไปมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ไปโทษอีผีที่มันอยู่ชั้นสี่ บอกว่าอ๋อมึงใช่ไหมที่ทำให้ชีวิตกูแย่ ก็เขาถือปืนขึ้นไปชั้นสี่เลยค่ะ
อืม
อันนี้เป็นภาพเป็นภาพนะคะเป็นภาพเขาส่งมา
ครับ
แล้วเขาก็ไปกดยิงแบบเหมือนเหนี่ยวไกปืนนะคะยิงผีชั้นสี่อะปัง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 คือเหมือนยิงรัวไปหมดนะฮะ แต่สิ่งที่มันตามออกต่อมาก็คือ มันไม่ใช่ผีที่ตายอ่ะ สุดท้ายแล้วมันคือลูกของเขาลูกชายของเขาอะ ที่มันค่อยๆมีเลือดซึมออกมาจากผ้าม่านนะ
อุ๊ย
แล้วลูกเขาก็ล้มพับอยู่ตรงนั้น อันนี้คือช็อตแรกที่มันรู้สึกแบบ โอ้เฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
โอ้
ซึ่งมันยังไม่พอค่ะพอหลังจากที่เขายิงกราดใช้ชั้นสี่มาแล้ว เขาก็เดินลงมาชั้นสามเพราะเขายังจำอีผีผู้หญิงที่ให้สวดมนต์ในชั้นสามได้อยู่บอกว่ามึงนี่ก็อีกตัว ทำให้ชีวิตกูแย่ เรียบร้อยค่ะก็กราดยิงชั้นสามอีก แต่ภาพหลังจากการกราดยิงชั้นสามนั่นก็คือ ภรรยา ภาพเดียวกันเลยคือล้มพับใส่ราวบันไดแล้วก็ ไปเพราะว่าโดนสามีตัวเองยิง
ครับ
ลูกก็โดนพ่อตัวเองยิง และพอทนายเอสองยิงสองศพเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณพ่อก็เพิ่งมาตาสว่างว่า เฮ้ยไอ้ที่กูยิงไปอ่ะมันคือลูกกับเมีย มันไม่ใช่ผีไม่ใช่สางอะไรที่ กูทำลงไปเลย คุณพ่อก็จบชีวิตตัวเองตามลูกกับเมียไป อันนี้คือภาพที่เขาส่งมา
ครับ
หนูก็เลยไปบอกว่า พี่คะถ้าพี่ไม่ย้ายพี่จะเจอแบบนี้นี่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  พี่รับมันไหวไหม
อืม
เขาบอกว่ามันไม่น่านะครับผมจะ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  ก็มีเสียงบอกมาอีกว่า ทำไมมันจะไม่น่าทุกวันนี้มันก็เป็นแบบนี้ มีอาการหลอนแบบนี้มีอาการคิดมากแบบนี้มีภาวะซึมเศร้าแบบนี้นี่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  หนูก็อธิบายให้เขาไปว่าที่ภาวะแบบนี้มันไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นนะคะ
ครับ
ความเครียดอะไรมันทำให้คิดสั้นได้ตลอดมันทำให้ภาพหลอนเกิดขึ้นได้ตลอด แล้วยิ่ง คือตรงนั้นมันเป็นย่านสถานบันเทิงนะคะ
อืม
แล้วถ้าลูกเกิดมาลูกจะต้องอยู่ในสถานบันเทิงแบบนี้ตลอดหรอ แล้วลูกจะไปเรียนยังไงตอนเช้าแล้วลูกจะมีชีวิตยังไงต่อไปต้องแบบค่อยๆอธิบายอธิบายอธิบายไป แล้วก็สุดท้ายก็คือ ต้องมีสติในการใช้ชีวิตมากกว่านี้
ครับ
ไม่ใช่ว่าใครพูดอะไรก็เชื่อเขาไปหมดทุกอย่างแบบไปมูนู่นไปมูนั่นไปมูนี่อะไรอย่างเงี้ย แต่ลืมไหว้พระพุทธ
อ้อ ๆ
ไม่มีสติในการใช้ชีวิตคือ ที่ผีตนนั้นบอกว่าให้ลองแปลสิ ก็คือว่าถ้าสวดมนต์แล้วอ่านคำแปลไปด้วยอย่างที่ออฟเคยแนะนำแบบในรายการหลายๆหลายๆเคสนะคะว่าจริงๆการสวดมนต์ที่ถูกต้องอ่ะมันคือการอ่านบทสวดนะแล้วก็อ่านคำแปลเพราะเราจะได้รู้ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านสอนอะไรเราในคำในบทสวดนั้นเพราะในบทสวดมันก็คือหนึ่งในพระไตรปิฎก
ครับ
พออ่านปุ๊บเนี่ย มันจะมีสติเกิดขึ้นค่ะมันจะมีสติในการใช้ชีวิตจากบทต่างๆที่เราสวด
อืม
ซึ่งนั่นแหละมันจะสอนเราได้ดีเลยมากๆเลยในการที่เวลาที่อะไรมันเกิดขึ้นแล้วมันกระทบกับจิตใจเราอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ๆ
อืม
จริง
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบ มันมันค่อนข้างสะเทือนใจนะเพราะมันมีแบบอ้างอิงหลายเรื่องมาก
ครับ
แบบว่าจากเหตุการณ์คดีในอดีตที่เป็นคดีดังของจังหวัดอยุธยาเลยในตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็ภาพที่มันแบบถูกส่งเข้ามาแบบชัดมากเป็นเหมือนแบบภาพสามมิติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเป็นเคสที่เอาแบบไม่กล้าขึ้นไปยังไงหนูก็ไม่กล้าหนูไม่ขึ้นชั้นสี่หนูขอใครจะด่าอะไรหนูหนูก็ไม่ขึ้นชั้นสี่เด็ดขาดเพราะหนูกลัวแล้ว
ครับ
เออก็เลยแบบนี่แหละค่ะก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่
โอ้โฮ
สดๆจริงๆแล้วจริงๆอะวันนั้นน่ะ รายการอะต้องไปลาดกระบังเพราะว่าเราเตรียมกันไว้แล้วว่าเราจะต้องไปลาดกระบังแต่ว่ามันมีเหตุสุดวิสัยพี่ออฟจะต้องไปนอนค้างที่โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ครับ
ทางกองก็เลยต้องมูฟทั้งหมดไปหาเคสใหม่ที่อยุธยา
อืม
นี่ก็เลยเป็นที่มาของเคสด่วนว่า มีเคสด่วนที่อยุธยามาแล้วค่ะรายการจะไปช่วยเคสด่วนที่อยุธยานะที่นี่ที่นี่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ซึ่งมันก็แปลกตรงที่ว่า เนี่ยถ้าเด็กไม่ได้มาจากที่สูงอ่ะไม่ได้มาจากข้างบนจริงๆอ่ะ เขาจะให้เป็นเคสด่วนเหรอตอบจะต้องไปนอนที่โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาทำไมอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ซึ่งเนี่ยก็มันก็การันตีอย่างที่แบบว่าพี่เจเคยพูดว่าเขาต้องเขียนมาแล้วแหละ ชีวิตมันต้องถูกเขียนมาแล้วว่า มันต้องเกิดอะไรอะไรอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งเคสนั้นนะเป็นเคส อีกเคสนึงที่หนักมากสำหรับออฟจริงๆค่ะ
อืม อืมอืม แล้วบทสรุปของเคสเนี้ยครับ จบลงด้วยคือ
เขาก็บอกว่างั้นเราเจอกันครึ่งทาง
อา
คือถ้าให้เขาย้ายเลยการย้ายบ้านนะคะมัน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 เป็นเรื่องใหญ่สำหรับใครหลายๆคนเนาะกับบางคนมันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะเขามีทรัพย์มากพอมีเงินทุนมากพอเลยนะ
ครับ
แต่ว่ากับบางคนมันเป็นเรื่องใหญ่อะการย้ายถิ่นฐาน
อืม
ก็เลยต่อรองต่อรองกับข้างบนคือชั้นสามชั้นสี่ไม่รู้แหละก็ต่อรองกันเลยกับเจ้าที่เจ้าทางอะไรของเขาด้วยว่าขอสิขอถ้าอยากให้ย้ายจริงๆอ่ะคือจะอยากให้ย้ายหรือเปล่าหรือจะยังไงไม่รู้แหละแต่ว่าไม่อยากต่อเวรต่อกรรมกับกันแล้ว
อา อา
ก็ขอให้มีงานเข้ามาเยอะๆมีเงินเข้ามาเยอะๆเราจะได้เก็บได้ก้อนหนึ่งแล้วเราจะไปย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่นี่ที่นั่นที่โน่นอะไรก็ค่อยว่ากันเลย
ครับ ครับ
ซึ่งพอเสร็จจากที่เราสรุปรายการกันแล้วเรียบร้อยนะฮะมีคนโทรเข้ามาที่ที่เบอร์ของพี่ผู้ชายเจ้าของเคสมานัดมานัดสักอ่านัดคิวสักอ่ะ
เออ
เออจากประเทศญี่ปุ่นนะเป็นคนจากประเทศญี่ปุ่นซึ่งมีการโทรเข้ามานัดให้ณตอนนั้นเลยซึ่งเราก็แบบเฮ้ย
ครับ เออ เออ
เงินมันจะเข้ามาแล้วนี่ไงเงินมันจะเข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นสติคุณต้องมานะถ้าเงินเข้ามาแล้วคุณไม่มีสติอีกเราช่วยอะไรไม่ได้แล้วนะ
เหตุผล อืมๆ อืม ครับ
นั่นแหละพี่เขาถึงยอมอ่อนลง
อืม
เพราะพี่เขาเถียงทุกอย่างเถียงแบบเถียงผีเถียงอะไรไปหมดอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
นี่ก็แบบเออนี่แหละบางที
เออ
ที่เขาบอกว่าผีให้เร็วให้แรงอะมันมีจริงแต่ว่าอย่าลืมว่าเราจะเอาอะไรไปแลกกับเขาเราก็ต้องแลกกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ อืม พี่ออฟ แล้วอย่างเงี้ย ถ้าสมมุติว่าคนเก่าอะ
อืม
ที่เขาอยู่ที่เคสเนี้ยนะ ที่เขาอยู่ แล้วเขาได้บ้านใหม่เขาออกไป แล้วบ้านหลังนี้ล่ะครับพี่ ก็
ใช่
ก็ต้องปล่อยร้างเหรอ หรือว่า หรือว่าจะสามารถมีคนไปอยู่ต่อได้
จริงๆสถานที่ตรงนั้นนะฮะเอาเอาว่ากันตามตรงเลยนะมันไม่เหมาะกับการเป็นที่อยู่อาศัยค่ะ
อืมๆ
มันเหมาะกับการทำแบบอ่าธุรกิจสีเทาสถานบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็น
อ๋อ
มันเป็น feel เหมือนซอยคาวบอยที่ที่ที่กรุงเทพอะค่ะ
อืม อืม ๆ
ประมาณนั้นอืมคือไม่เหมาะกับการอยู่อาศัยอยู่แล้ว
อ้อ นะ
ด้วยประการทั้งปวง
เกมลุ้นตายนะครับ แล้วก็
ใช่
พี่ผมถามหน่อยสิ อันนี้อยากรู้นะ ตอนที่พี่ขึ้นไปบนชั้น
ค่ะ
สาม เนี่ย ที่ไปเจอผีผู้หญิงเนี่ย
ค่ะ
หมายความว่าเขาก็ยืนให้พี่เห็นอย่างงี้เลยเหรอ?
ใช่เขาก็ยืนรอเลย
อุ๊ย ลักษณะเป็นยังไงพี่จำได้ไหม
ยืนรออยู่ตรงบันไดชั้นสามเลยค่ะ
จำได้ไหม ลักษณะเป็นไง?
เป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงที่หน้ากลมๆหน่อยนะหน้ากลมๆแล้วก็ปล่อยผมยาวประบ่าอย่างเงี้ยค่ะ
อา อา
แต่ว่าชุดที่เขาใส่ก็คือเป็นชุดแบบกระโจมอกอะกระโจมอกผ้าเช็ดตัว
ครับ
นึกออกไหมก็คือเราก็อนุมานได้ว่าน่าจะเป็นผู้หญิงที่ที่เคยทำงานแบบ
อือ ๆๆอืม
อาบอบนวดอะอ่ะประมาณนั้นแล้วก็เสียชีวิต
ครับ
ซึ่งเราไปถามกับพี่เจ้าของร้านคนเดิมอะค่ะก็บอกว่าจริง พอเขามียิงกันแล้วเนี่ยผู้หญิงเสียชีวิตแต่ไม่เสียชีวิตที่นี่หรอกไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
อ้อ
อืมคือตามมายิงคือตามคือเอางี้เหมือนเมียหลวงมาตามสามีอะค่ะแล้วมาเจอสามีอยู่อาบอบนวดอะไรเงี้ย
อ๋อ
มันก็เลยเกิดเรื่องราวขึ้นแต่ว่าผู้หญิงเนี่ยไปตายที่โรงพยาบาลนะไม่ได้ตายที่ตึกนี้
ครับ
เราก็บอกอ๋อ
อืม
แต่ว่าจิตสุดท้ายเขาอยู่ที่นี่ค่ะก็ตอนนั้นเขาไม่รู้สึกตัวแล้วตอนไปโรงพยาบาลนะ
ครับ
เขาก็เลยยังอยู่แค่นั้นเลย
อืม น่าจะตอนที่มีชีวิตอยู่เขาก็เหมือนกับสวดมนต์ไหว้พระ
เขาบอกใช่เขาบอกว่าเป็นคนเป็นเป็นผู้หญิงที่สวดมนต์ไหว้พระทำบุญคือทุกอย่างแบบอยู่ในศีลในธรรมตลอดแต่ว่าด้วยอาชีพที่เขาทำมันอาจจะแบบคนเรามันเลือกเกิดไม่ได้เนาะพี่น้ำมันก็อืมมันก็อาจจะดูตรงข้ามกันไปหน่อยแต่ว่าถ้าเขาแปลบทสวดชินบัญชรได้ทุกบรรทัดขนาดนั้นหนูว่าเขาก็ต้องแบบ
ใช่ ไม่ธรรมดา ใช่
ถูกต้อง
ใช่ ดี เออ พี่ออฟ วันนี้ที่พี่ออฟมาเล่าเนี่ย นอกเหนือจากเรื่องผีที่เราได้ฟัง หรือว่าเรื่องเคสที่พี่ออฟไปออกมาเนี่ยนะฮะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่จริงนะ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี้ยคนไทยเราเนี่ย พอบอกว่าเฮ้ยให้ลองไปสวดมนต์นะ สวดมนต์จริงๆแต่
ค่ะ สวดมนต์ใช่ไหมคะ
ไม่รู้ความหมายของ ของมนต์นั้นๆ
ใช่ ใช่
โอ้ เพราะนั้น
อย่างถ้าอย่างถ้าเอาจริงแล้วพาหุงเนี่ยบทพาหุงเนี่ยนะคะสวดพาหุงบทเดียวอะ
ครับ
แล้วแปลให้ครบนะจะรู้เลยว่าถ้ามีสถานการณ์แบบนี้เข้ามาเราควรใช้อะไรเข้าไปแก้ให้สถานการณ์คลี่คลาย
อืม
ลองดูในบทของพาหุงอะค่ะแล้วมันจะมีแบบทุกอย่างเลยในนั้นมันโอเคมากๆจริงๆกับบทคำแปลเนี่ยฮะ
ครับ
ก็เราจะไม่ท่องแบบนกแก้วนกขุนทองในการสวดมนต์ไปอย่างเดียวโดยที่ไม่รู้คำแปล
อือๆ อืม
สวดไปทำไมไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
โอเคอาจจะมีอานิสงส์ของการสวดมนต์บ้างแต่ว่า ทำไมไม่เอามาสอนตัวเองด้วยล่ะจะได้สองอย่างพร้อมกัน
ทีนี้ลองใหม่นะพวกเราลองใหม่เนาะ ถ้าสวดมนต์แล้วลองดูคำแปลด้วย
ใช่
ผมว่า
ใช่ค่ะ
เราจะได้อะไรที่มากกว่าการสวดมนต์
ถูกต้องมากๆเลย
นะครับ พี่ออฟวันนี้ขอบคุณมากๆนะ แล้วก็
ยินดีมากเลยค่ะ
ก่อนจะวางสายกันไป เอาช่วยฝากหน่อยครับ จะติดตามพี่ออฟทางไหนอะไรยังไงบ้างครับ
ค่ะก็ติดตามทุกวันเสาร์นะคะทางช่องอาปากค้างสตูดิโอค่ะกับรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีค่ะก็คือเราจะไปช่วยบ้านนะคะไปช่วยคนที่มีปัญหาแล้วคือแบบไม่รู้ว่าจะหาทางออกยังไงไม่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยวิทยาศาสตร์หรือทางการแพทย์ใดๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ก็จะมีออฟกับ ไปเป็นสื่อกลางกับพี่เจเนาะแล้วก็จะมีอาจารย์ทางด้านฮวงจุ้ยเข้าไปดูด้วยเข้าไปช่วยกันเสริมพลังในการแก้ปัญหา
อืม อืม
เรื่องนู้นเรื่องนี้กับบ้านหลังนั้นค่ะ
ครับ เดี๋ยวฝากความคิดถึงถึงพี่เจด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะ
ได้ แล้วเดี๋ยวมีโอกาสยังไง เดี๋ยวเจอเจอกันใหม่นะพี่นะ
ได้ค่ะ
ได้ครับพี่ออฟ ขอบพระคุณมากนะครับ
ยินดีมากๆเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ